สวัสดีครับ หมอแบงค์จาก Sutthisak Clinic นะครับ วันนี้หมอแบงค์มีคำถามจากทางบ้านนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง NAD NAD บวกคืออะไรนะครับ วันนี้หมอมีคำตอบนะครับว่า NAD คืออะไรแล้วก็มีผลต่อสุขภาพร่างกายเราอย่างไรนะครับสำหรับตัว NAD นะครับมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่า nicotinamide adenine dinucleotide นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นอนุพันธ์ของวิตามิน B นะครับเป็นโคเอนไซม์อย่างหนึ่งที่ช่วยทำงานของเซลล์นะครับถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะครับตัวเซลล์ก็คือมีไมโตคอนเดรียเป็นเหมือนกับรถยนต์นะครับร่างกายเราก็จะมี NAD นะครับหรือว่าเป็นตัวที่เป็นเชื้อเพลิงนะครับเมื่อเจอกันนะครับก็ทำให้ร่างกายเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นหรือว่าเซลล์ทำงานได้ดีขึ้นนั่นเองสำหรับตัว NAD เนี่ยในร่างกายคนเรานะครับก็จะมีปริมาณสูงตั้งแต่เด็กนะครับหลังจากที่อายุเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับตัว NAD ก็จะมีการลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆด้วยเช่นกันนะครับโดยมีงานวิจัยเนี่ยพบว่าเมื่ออายุประมาณ 40 ปีเนี่ยจะมี NAD ลดลงถึง 50% นะครับทำให้เซลล์ที่ทำงานเนี่ยทำงานน้อยลง 50% เหมือนกันทำให้เกิดความอ่อนล้าเพลียนะครับบางคนก็ทำให้มีปัญหาเรื่องของความเครียดนอนไม่หลับแล้วก็มีปัญหาเรื่องของน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นด้วยครับดังนั้นเนี่ยโดยภาพรวมก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราขาด NAD ไปนะครับจะทำให้ร่างกายเราเสื่อมโทรมเร็วขึ้นหรือทำให้เราแก่เร็วขึ้นนั่นเองครับ สำหรับ NAD ของ Sutthisak Clinic นะครับหมอเลือกใช้แบรนด์ที่มีความบริสุทธิ์ค่อนข้างสูงที่สุดในตลาดโลกเลยแถมยังมีงานวิจัยรองรับจากมหาวิทยาลัยเฮลซิงกิประเทศฟินแลนด์นะครับว่าเป็น NAD ที่ได้ผลในการรักษามีคุณภาพทางการแพทย์นะครับสำหรับคนไข้ที่เหมาะกับการใช้ NAD นะครับมีหลายเหตุผลที่เราสามารถใช้ NAD ในการรักษาได้ เช่น เรื่องของอาการอ่อนเพลียอ่อนล้าจากการทำงาน รู้สึกเรื่องของความจำไม่ค่อยดี หรือว่านอนหลับยาก รู้สึกว่าออกกำลังกายแล้วกล้ามขึ้นยาก หรือว่าควบคุมอาหารไม่ค่อยได้ มีน้ำหนักเกิน หรือว่ามีความเสื่อมของร่างกายค่อนข้างเยอะ มีสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง หรือที่กำลังฮิตในปัจจุบันก็คือคนไข้ที่หลังติดโควิดนะครับ ก็สามารถใช้ NAD ในการรักษาได้ครับทำให้ร่างกายและเซลล์เนี่ยกลับมาฟื้นฟูได้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น แล้วก็ชะลอวัยด้วยสำหรับใครที่สนใจจะรับบริการ NAD นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ Sutthisak Clinic หรือ Line OA @Sutthisak นะครับหมอยินดีให้คำตอบนะครับ มาเลือกที่ใช่ยังไงก็สวยที่ Sutthisak Clinic ครับ